ช็อตฟีเวอร์นักร้องสาวตอบตรงหลังเจอถามแฟนหายไปไหนเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนดังที่น่ารักมากๆสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะ นงผณีกับแจ็คธนพลที่เผลอแป๊บเดียวคบกันมาหกปีแล้วแต่พักหลังดูเหมือนว่าฝ่ายชายจะหายหน้าไปจนมีชาวเน็ตถามสาวจ๊ะใน ติ๊กต็อก ว่าพี่แจ็คหายไปไหนคะด้านสาวจ๊ะก็ได้อัดคลิปตอบกลับไปว่าไม่ได้อยากรู้หรอกว่าพี่แจ็คอยู่ไหนอยากรู้ว่ายังดีกันอยู่ไหมหรือยังไงเล่าสิใช่ไหมอือเอางี้ก่อนถ้าอยากรู้พี่แจ็คอยู่ไหนเขามี ติ๊กต็อก นะคะ ติ๊กต็อก เขาคือแจ็คธนพลนะคะลอง search ดูนะและก็อีกอันทาง Facebook ก็ได้สองเฟซนะคะเป็นภาษาไทยพิมพ์ว่าแจ็คธนพลเฟซที่หนึ่งเฟซที่สองนะคะธนพลสัมมาพรตอ่าลองไปดูว่าเขาอยู่ไหนโอเคนะเบาได้เบานะเราเนี่ยไม่ว่างเลยนะเราเนี่ยอยากรู้จัดเลยเราเนี่ยหัวเราะ